แนวกินเช้ามื้อนี้ค่ะพี่น้องนี่แหละค่ะ ย่างหัวใจไก่กับไอ้น่องมันเนาะค่ะเนาะเขาเอิ้น ปีกบนบ่ <laughs> เนี่ยค่ะ เขาก็เอิ้นบ่ถูกนี่แหละค่ะพี่น้องเอ้ยแนวกินเช้า แล้วก็สิตำบักแตงค่ะจ้ำแจ่วพร้อม แจ่วมีทั้งโต๊ะตลอด แนวกินเช้าจวดๆจ้ามื้อนี้ ได้หยังกินน้อค่ะพี่น้อง วิถีแม่บ้าน <laughs> เฮ็ดแนวกินค่ะ ย่าง ย่างหัวใจไก่ คิดเห็นตะกี้นะพี่น้องเนาะ เฮ็ดงานกรุงเทพนะ พูดอะ ไปยืนต่อคิวเสื้อนี่ล่ะ <laughs> กับข้าวเหนียวฮ้อนๆมื้อนี้ค่ะ อืมฉ่ำๆ แซ่บค่ะ <coughs> นี่นะ อุ้ยไก่ได้แล้วค่ะ จะแซ่บ ยายสิไปไสน้อมื้อนี้คือแต่งตัวสวยแท้ ไปงานขาวดำค่ะพี่น้องพุดา แม่ยายแก่นคนสวยอุ้ยแท็กซี่ขนาดเสื้อ อุ้ยควันตรวจตรวจจะข่อยละพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟนะคะ มากินข้าวเช้าน้ำกันค่ะพี่น้องเอ้ย บ้านเฮา ปิ้งไก่ปิ้งหัวใจไก่ตำแจ่วตำแตง แค่นี้ก็สุดแล้วค่ะพี่น้อง